ตอนที่ 3723 การเลือกเจ้าเมือง การเลือกเจ้าเมือง3 เดือนหลังจากนี้ เขาตั้งใจที่จะชนะ หลังจากตู้ฝานกับลูอินได้กุญแจแล้ว พวกเขาไปยังกระท่อมริมทะเลสาบ เข้าไปข้างในแล้วก็มองดูรอบๆ เห็นทุกสิ่งทุกอย่างข้างในถูกจัดวางเป็นอย่างดี ขาดก็แต่พวกสาวใช้และข้ารับใช้ ตู้ฝานพูดกับหลัวอินว่า ตอนนี้นายหญิงยังมาไม่ถึงพวกเราไปดูที่ตลาดค้าทาสกันหน่อย เลือกข้ารับใช้กลับมาสักหลายคนเป็นอย่างไร อืม ได้ หลัวอินตอบรับเสียงหนึ่ง จากนั้นไปยังตลาดค้าทาสด้วยกัน กระท่อมริมทะเลสาบปิดตายมาตลอด ไม่ได้ยินว่ามีใครเข้าอยู่ ตอนนี้ประตูถูกเปิดแล้ว มีคนกำลังทำความสะอาดอยู่ข้างใน ทำให้หลายต่อหลายคนอยากรู้ขึ้นมาทันที นอกจากเห็นชายสองคนกำลังจัดการธุระ พวกเขาไม่เห็นคนอื่นมาถึงอีก จนกระทั่งช่วงเย็นของวันต่อมา รถม้าคันหนึ่งมาถึงประตูหน้ากระท่อมริมทะเลสาบอย่างช้าๆ ชายหญิงกลุ่มหนึ่งมุ่งหน้าเข้าไปข้างในจวน เพียงแต่ไม่มีใครมองเห็นใบหน้าของคนพวกนั้นชัดเจน นายหญิงท่านว่าที่นี่เป็นอย่างไรบ้าง ตู้ฝานยิ้ม มองเฟิ่งจิวพลางถาม เฟิ่งจิวพยักหน้ายิ้มว่า สงบและสวยมากไม่เลวจริงๆ เมื่อวานพวกข้าไปที่ตลาดค้าทาสซื้อข้ารับใช้กลับมาหลายคน มีแม่ครัวที่ห้องครัวด้วยจัดเตรียมทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ตู้ฝานกล่าวพร้อมกับมองเฟิ่งจิว นายหญิงท่านเดินทางมาเหนื่อยแล้วกระมัง ข้าจะพาท่านไปพักที่เรือนหลักก่อน อืม เฟิ่งจิวตอบ เดินตามตู้ฝานไปที่เรือนด้านหลัง นางเดินไปพลาง ชมทิวทัศน์ข้างในไปพลาง ลานบ้านร่มรื่นด้วยต้นไม้สีเขียวและดอกไม้บานสะพรั่ง งดงามเป็นอย่างยิ่ง ระเบียง ศาลา สวนหิน และทะเลสาบก็น่าชมไม่ต่างกัน ตกกลางคืน ได้ยินมาว่ามีคนเข้าอยู่ที่กระท่อมริมทะเลสาบหรือ เจ้าเมืองทิศตะวันออกถามพ่อบ้านที่อยู่ข้างๆ ขอรับ เตรียมการตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว วันนี้มีคนเข้ามาอยู่เป็นที่เรียบร้อย เพียงแต่คนที่เข้าอยู่เป็นใครกลับไม่มีใครรู้ สอบถามมาแล้วไม่ได้ความเช่นกัน พ่อบ้านกล่าวในใจเขารู้สึกประหลาดใจเช่นกัน เจ้าเมืองเจรจาขอซื้อกระท่อมริมทะเลสาบจากเจ้าเมืองทิศใต้ก็ยังซื้อไม่ได้ เหตุใดจู่ๆถึงเปลี่ยนมือออกไปเล่า ใครกันที่มีความสามารถเช่นนี้ ถึงได้กระท่อมริมทะเลสาบไปอยู่ในการครอบครอง โอ ไม่มีใครรู้ว่าคนที่เข้าอยู่คือใครหรือ เจ้าเมืองทิศตะวันออกกล่าวด้วยความแปลกใจ มีสีหน้าครุ่นคิดจากนั้นเอ่ยว่า คนที่เข้าไปอยู่ที่นั่นได้ต้องไม่ใช่คนธรรมดา อีกสักพักพวกเขาน่าจะเคลื่อนไหวถึงตอนนั้นย่อมรู้ประวัติความเป็นมาเอง ในเวลาเดียวกันคนอื่นๆก็กำลังสนทนากันเรื่องนี้ แต่หลังจากสอบถามไม่ได้ความว่าเป็นใครจึงไม่สนใจอีก พวกเขาล้วนคิดว่าแม้แต่ตอนนี้ไม่รู้ ทว่าไม่ช้าก็เร็วจะมีความเคลื่อนไหวเอง เมื่อถึงตอนนั้นแล้วสิ่งที่ควรรู้ย่อมได้รู้ เพียงแต่สิ่งที่ทำให้พวกเขาคิดไม่ถึงคือ ตั้งแต่พวกเฟิงจิวเข้าอยู่ทุกคนกลับซ่อนตัวอยู่ในจวน เวลาทำอะไรล้วนเงียบเชียบเป็นอย่างยิ่ง ทำให้หลายคนค่อยๆลืมว่าที่กระท่อมริมทะเลสาบมีคนอย่างพวกเขาอยู่ เวลาหลายเดือนผ่านพ้นไปในพริบตาเดียว ท้องของเฟิ่งจิวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เป็นเพราะครรภ์แรกแถมยังเป็นครรภ์แฝดนางไม่กล้าเอาแต่นอนนิ่งไม่ขยับ กลับเคลื่อนไหวร่างกายเป็นประจำทุกวัน เดินเล่นอยู่ในกระท่อมริมทะเลสาบ วันหลังจะได้คลอดง่าย วันนี้เหลิงหวามาถึงข้างกายเฟิ่งจิวที่กำลังนั่งพักผ่อนอยู่ในศาลากล่าวว่า นายหญิงการเลือกเจ้าเมืองในรอบ5 ปีจะเริ่มวันนี้ ชีคังไปแล้วเขาคิดชิงตำแหน่งเจ้าเมืองเขตทิศตะวันออก นายหญิงอยากไปดูหรือไม่ ตอนที่ 3724 รอจนกว่าจะถึงตอนจบ มาอยู่ที่นี่ได้2-3 เดือนแล้วเฟิ่งจิวไม่เคยออกไปข้างนอกเลย ตอนนี้ได้ยินว่าการเลือกเจ้าเมืองในรอบ5 ปีกำลังจะเริ่มต้นขึ้น อีกทั้งชีคังคิดชิงตำแหน่งเจ้าเมืองเขตทิศตะวันออก นางจึงเผยรอยยิ้มออกมาอย่างอดไม่ได้ นี่น่าจะเป็นการเลือกระดับภูมิภาคกระมัง เพิ่งเริ่มต้นยังไม่มีอะไรน่าดู รอจนการเลือกตั้งเขตทั้งสี่ในตอนสุดท้ายค่อยไปดูก็แล้วกัน เฟิงจิวนั่งอยู่ในศาลาเทชาแล้วจิบคำหนึ่งกล่าวอย่างไม่รีบไม่ร้อน เมื่อได้ยินดังนั้นตู้ฝานยิ้มว่าใช่เพิ่งเริ่มต้นไม่เท่าไหร่ ได้ยินว่าคนที่เข้าร่วมมีไม่น้อยเลย นายหญิงอยากดูการเลือกในรอบสุดท้ายเช่นนั้น พวกเราเตรียมตัวก่อนได้ถึงเวลาค่อยไปดูก็ยังไม่สาย เจ้าเมืองสี่ตำแหน่งในเมืองหลิงเซียน เป็นตำแหน่งที่มีการคัดเลือกทุกๆ5 ปี ผู้ตัดสินคือผู้อาวุโสและอาจารย์จากสำนักเซียนนภาพิสุทธิ์ ไม่เพียงแต่แข่งขันกันในเรื่องของระดับพลัง ยังรวมถึงความสามารถในการปกครองและเสน่ห์อีกด้วย งานใหญ่ในรอบ5 ปีเช่นนี้คนไม่น้อยล้วนสนใจการคัดเลือกนี้ หากโชคดีช่วงชิงตำแหน่งเจ้าเมืองเขตหนึ่งมาได้ นั่นไม่เพียงยกระดับตนเองขึ้นแม้แต่ชื่อเสียงก็ขจรกระจายไปไกล อย่างไรเสียที่นี่ก็เป็นเมืองใหญ่อันดับหนึ่งหรือสองของทวีปใหญ่แห่งนี้ ตำแหน่งเจ้าเมืองนี้ก็ไม่ต่างอะไรจากเนื้ออ้วนๆชิ้นหนึ่งที่ใครต่อใครต่างไม่อยากพลาด การที่จะรับผิดชอบเขตใดเขตหนึ่งในเมืองหลิงเซียน จะรับผิดชอบครอบครัวรวมถึงขุมกำลังต่างๆในเขตนั้น อำนาจเช่นนี้ย่อมทำให้ผู้คนต้องการแข่งขันกันเพื่อมัน นายหญิงข้าจะออกไปดูหน่อย ท่านอยากซื้ออะไรหรือไม่ หรือมีอะไรที่อยากกินหรือไม่ ข้าจะซื้อติดไม้ติดมือกลับมาเป็นอย่างไร ตู้ฝานกล่าวทอดสายตามองเฟิ่งจิว เดิมทีเขาอยากเก็บตัวเงียบอยู่ข้างกายนางตลอดเวลากระนั้นวันนี้มีเรื่องคึกคักให้ออกไปชมดูพร้อมกับนายหญิง แต่ชัดเจนว่านายหญิงไม่อยากไปดูการคัดเลือกรอบแรกแม้นายหญิงไป เขากลับต้องไป ลงหลักปักฐานที่นี่แล้วความคึกคักเช่นนี้แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของขุมกำลังต่างๆ และสืบข่าวจากทุกด้านได้ดีที่สุด แม้จะเป็นการคัดเลือกรอบแรก แต่เขาก็ยังต้องไปดูเช่นกัน ดูหน่อยว่าบนถนนมีของกินเล่นท้องถิ่นอะไรบ้าง เจ้านำกลับมาให้ข้าหน่อยก็แล้วกัน เฟิ่งจิวนั่งสบายๆ โดยใช้มือข้างหนึ่งเท้าแก้มพลางสูดกลิ่นดอกไม้เจือจางในอากาศ ไปจนถึงรู้สึกถึงความอ่อนโยนยามลมเอื่อยโชยมา นางหาวคราวหนึ่งอย่างอดไม่ได้ อยากนอนอยู่บ้างแล้วขอรับตู้ฝานยิ้มตอบ คราวนี้ถอยออกไป เหลิงซวงเดินมาจากไม่ไกลเห็นสีหน้าของเฟิ่งจิ่วดูง่วงเล็กน้อยจึงถามว่า นายหญิงอยากกลับไปนอนสักหน่อยหรือไม่ อืม ข้าง่วงนิดหน่อย ข้าจะกลับไปนอนสักครู่ นางใช้มือหนึ่งประคองท้องแล้วลุกขึ้นยืนอย่างเนิบช้ารู้สึกเพียงว่าร่างกายหนักอึ้งขึ้นทุกวันแม้กระทั่งเดินได้ไม่นานก็เหนื่อยแล้ว ตั้งครรภ์ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยจริงๆ ตั้งครรภ์แฝดยิ่งไม่ง่ายเข้าไปใหญ่ เหลิงซวงเข้าไปประคองนางเดินกลับไปพร้อมกับนางอย่างระมัดระวัง ตอนนี้ได้ยินเสียงของนางดังอย่างไม่รีบไม่ร้อน พวกเขายังไม่ได้ข่าวที่เกี่ยวกับบัวทองโบราณกระมัง เฟิ่งจิ่วถามเสียงเอื่อย อย่างเจ้าค่ะเหลิงซวงตอบ ทว่าสมุนไพรวิญญาณที่นายหญิงสั่งให้ตามหา กลับได้มาแล้วชนิดหนึ่ง อาจเพราะไม่ได้ข่าวคราวนานเกินไปเฟิ่งจิ่วไม่รู้สึกเซื่องซึมแล้วเพียงกล่าวว่า ให้พวกเขาสืบต่อไปเจ้าค่ะเหลิงซวงเอ่ยประคองนางกลับไปที่เรือนหลักเมื่อเข้าไปในเรือนแล้วถึงเฝ้าอยู่ข้างนอก ภายในเรือนเฟิ่งจิ่วนอนตะแคงอยู่บนเตียง มือหนึ่งวางลงบนหน้าท้องรู้สึกได้ถึงการเคลื่อนไหวของสองชีวิตภายในท้อง มุมปากของนางปรากฏรอยยิ้มรักใคร่อ่อนโยนอย่างอดไม่ได้ เมื่อคิดแล้วนางก็นึกอะไรขึ้นได้ปรากฏกายในห้วงมิติทันที